สวัสดีค่ะ แม่มาอัปเดตเด็กๆนะคะ แม่กำไลทองให้นมกินอิ่มแล้วก็หลับค่ะ หลับปุ๋ยกันเลยเด็กน้อย ดูนะคะ พากันหลับ หลับคนละมุมเลย เท้าน้องใหญ่มากเลยนะคะ แต่ละตัว แต่ละตัวเท้าจะใหญ่เลย แม่กิ่งขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รักและเมตตา แม่กำไลทองแล้วก็ลูกๆ เมื่อวานนี้คลิปของแม่กิ่งเริ่มได้โฆษณาแล้วนะคะ เริ่มมีโฆษณาเข้าแล้วค่ะ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้แม่กิ่งหน่อยนะคะ และแม่กิ่งก็ต้องขอขอบคุณแม่อ้อมนะคะ ที่ช่วยทำ สร้างรายได้ให้แม่กิ่ง จาก YouTube เพราะว่าแม่กิ่งกับแม่เกียงจะทำ ทำไม่เป็นค่ะ ทำตรงที่สร้างรายได้ไม่เป็น ก็เลยให้แม่อ้อมช่วยทำให้ แม่เกียงก็ทำไม่เป็น แม่กิ่งก็ทำไม่เป็น แม่กิ่งต้องขอบคุณแม่อ้อมมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวก็ยังต้องมีอีกขั้นตอนที่สามค่ะ นี่เพิ่งได้สองขั้นตอนนะคะ แต่เขาก็ให้ทำเป็นสร้างรายได้ได้แล้ว ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยดูโฆษณาให้หน่อยนะคะ เพื่อเพื่อแม่จะได้มีเงิน มาซื้ออาหารให้เด็กๆกินค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ตอนนี้ค่ะ คงจะอีกหลายเดือนค่ะ หลับกันใหญ่เลยเด็กๆ หลับปุ๋ยเลยนะ คุณแม่กำไลทอง แม่กำไลทองกินอาหารค่ะ เขาคงเหนื่อยค่ะ ให้นมลูกเสร็จเขาก็ต้องกิน ช่วงนี้แม่กำไลทองจะกินเยอะหน่อยค่ะ แม่ก็จะให้อาหารน้องเขากิน มากกว่าปกติ จากจากที่น้องๆอีกหกตัว เพราะว่าเขาต้องให้นมลูกนะคะ ช่วงนี้ก็จะ กินอาหารเยอะไปนิดนึง แต่แม่ดูน้องกินเยอะไง แต่น้องก็ดูดูไม่ไม่อ้วนนะคะ เพราะว่ากับน้องเสียพลังในการให้นมลูกอะค่ะ หนูคงใช้พลังเยอะนะแม่กำไรทอง แต่แม่กำไรทองเขาเลี้ยงลูกดีมากค่ะแม่ดูแล้วเขาจะเลี้ยงลูกแล้วก็รักลูก อ่ะลูกอ่ะ ไปกินไปข้างหน้านะลูกนะไปนอนข้างหน้าแม่นะลูกนะ จะได้กินนมได้นะลูกนะอืมอ่ะแม่กำไรทอง นี่ค่ะ เขากินเสร็จเขาก็จะเข้าไปให้นมลูก หนูเป็นแม่ที่ดีนะลูกนะ เท่าที่แม่แม่เห็นหนูหนูเป็นแม่ที่ดีมากเลย นี่แหละนะความรักของแม่ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ พอได้เป็นแม่คนก็ก็จะมีความรักโดยอัตโนมัติให้แก่ลูก ดูแลลูก เขาเหมือนเขาจะรู้เวลาค่ะว่าลูกเขาจะหิวเมื่อไหร่จะตื่นเมื่อไหร่ เขาออกไปเล่นข้างนอกเขาก็ต้องกลับมาเวลาที่ลูกเขาจะตื่นกินนม เดี๋ยวแม่จะดูแลหนูกับลูกให้ดีที่สุดนะลูกนะ ฝาก เอฟ ซี รักและเมตตากำไรทองด้วยนะคะเนี่ยค่ะ พระจะเอามือกอดลูกเขาไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะทำความสะอาดให้ให้ลูกเขาแล้วก็ตัวเขา มันจะมืดเป็นนิดนึงนะคะเพราะว่าแม่จะถ่ายในกรงน้องค่ะเพราะว่าในกรงแม่จะปิดผ้าคลุมไว้จะให้มืด เขาจะได้อยู่กันสบายค่ะไม่ต้องมีใครรบกวนเขานะ แต่งตัวให้ลูกค่ะ เช้านี้กำไรทองแต่งตัวให้ลูกนะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่รักและเมตตากำไลทองกับลูก ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ